แล้ว
เพราะก่อนหน้านี้ถ้าฟัง
ข้าวเหนียวกับข้าวหอมเอาแล้ว เอาแล้ว ไม่รู้จักหอมทอมซะแล้ว
ก็ฟังคำปรึกษาเคยไปเจอกัน
เดี๋ยวเธอข้าวเหนียวพี่ข้าวเหนียวโดนนะอย่าดูพี่ข้าวเหนียวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวโดนข้าวหอมนะ
อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน นะครับตอนนี้
ข้าวหอมไม่กลัวนะ
ตัวเนี่ยครับหลังจากที่ไปพบ
โอ้อุ๊ยพี่ข้าวเหนียวอย่าทำแบบนี้
มาแล้วนะครับ
ไม่ทันเลยตั้งหลังไม่ทันเลย
ก็เข้าไปเจอคุณทักษิณมาเรียบร้อยไปชี้แจงเขาเรียกว่า
อืมอืมหืมมันเหลือเกินลูกสาวลูกชายฉัน
ก็ได้ถ้าต้องต้องขออนุญาต นะครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะน้องเล่นกันค่ะ
การ ห้ามอะไรบ้าง ห้ามไปเจอกับ
ตัวสีดำชื่อข้าวหอมนะคะเพศเมียตัวสีขาวนี้ชื่อข้าวเหนียวเพศผู้นะคะ
ถ้าเกิดว่าจะมารับตำแหน่งรับหน้าที่ปรึกษาปรึกษากับทางรัฐบาลหรือ
ข้าวหอมไม่ยอมแล้วข้าวหอมโตโก่งแล้วอืมอืมอืม
ไม่มีข้อห้าม
อืมข้าวหอมไม่ยอมแล้ว
มีประโยชน์ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ
อ้าวยอมแล้วเหรอลูกข้าวหอม
คือของเย็น ก็จะมีเรื่องนี้เข้ามานะ
ค่ะเดี๋ยวจะมีภาพอะไรอัปเดตนะ ถ่ายรูปถ่ายรูปรูปคู่กัน
อ้าวอืม
มหาวิทยาลัยขอนแก่นมอบรางวัลศิลปินมรดกอีสานให้กับคุณเทพโพงาม ป๋าเทพค่ะ
ไม่เอาแล้วเหรอลูกเลิกเล่นละ เลิกแล้วเหรอครับอ๋อโอเคโอเค